สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเปิดราคางัว พิกัดกะอยู่บ้านฟังเพ ตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลนะคะ
ไปเยอะไปเยอะครับ
ตัวแม่นี่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะนี่
ท้องแรก
ท้องแรก
ท้องแรกจ้า
ท้องแรกแม่สาว
แม่สาว
ผสมหยังมาเนี่ยค่ะ
ผสมบาซิน
ผสมโต
ผสมสดผสมโต
ผสมโตท้องได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
หกเดือนพฤศจิกา วันที่สิบเก้าพฤศจิกาคลอด
พฤศจิกาหกสามนี่คลอด
แม่น
หกเดือนกว่า เบิ่งหางเบิ่งเครื่องเพิ่นเด้อค่ะ แล้วไปเบิ่งขางทางไหนนำ สูงประมาณเท่าใดนี่ค่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อยห้าสิบถึงอยู่บ่
ถึงนาทีถึงเพราะว่า อันมันร้อยเจ็ดสิบห้า
เจ้าสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
เออ
จะเปิดราคาเท่าใดนี่ค่ะ
ว่าแปดหมื่น
แปดหมื่น
อย่าไปอย่าไป
แปดหมื่นบาท รับประกันขาทุกขาถอนบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีครับบ่มี
บ่มี
หาตกบ่มี แม่นสมควรลามมันอยู่เลย
แม่ลูกค่ะ แม่สีขาว
เดือดออกทะเลนิดๆ
ออกชะโลเลนิดๆค่ะ
ปลูกนี่เลยบ่ต้องเอาไปหม้องอื่น
แม่นเหลื่อมเล่
แม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวเดียวตัวตัวที่สองในท้อง
ตัวที่สองในท้องท้องได้จักเดือนละเนี่ย
ห้าเดือน
ห้าเดือนผสมโตมากคือกัน
ผสมโต
ลูกเพิ่นอายุเท่าไหร่นั่นที่แล่นไปนั่น
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนแล้วเป็นตัวผู้
ตัวผู้ ลูกเป็น ยังชายเอาลูกอะไรไม่เท่าอะไรแจมไม่ได้เท่า
เพิ่นสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกได้ค่ะ
ร้อยสี่สิบนั่นแหละ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นกัน แม่ลูกเพิ่นห้องเท่าใดคะนี่แม่สีขาวกับลูกสีแดงแดง
แปดหมื่น
แปดหมื่นคือกันกับตัวนั้น
เออ
แม่ลูกห้องแปดหมื่นนะคะ
ท้องห้าเดือน
แม่ท้องหาเดือนผสมโตมา
ตัวนี้เจ้าท่านว่า
สิขอท่านว่า
เออ
สิขอท่านว่าจะถึงนี่เด้อค่ะ ขายพร้อมลูกเด้อค่ะ แม่ลูก ลูกตัวผู้ โอ้ยลูกดื้อขนาดพุ่นซื้อแต้ม
มวนแห้ง แซ่บนัว
ลูกเพิ่นซื้อแต้มนะคะ
เออ
แล่นไปแล้วค่ะพุ่นดื้อขนาดเลย
ไม่ต้องเบิ่งอยู่เลย
แม่จะคลอดวันที่ยี่สิบธันวาเนี่ยเด้อค่ะ ใครสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะ มาเบิ่งตัวจริงได้ค่ะอยู่บ้านเพิ่น พอใช่ ขอเบอร์โทรนำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
ผมจะเฝ้าศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เบอร์เท่ายังเท่านี่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สามสอง
เออ
เจ็ดแปดสองสี่
เออ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สามสองเจ็ดแปดสองสี่พ่อชัยบ้านฟังเพ่บ้านฟังเพ่นี่เนาะ
เออสว่างโอ้ยมึงเร็วเร็ว
พ่อชัยบ้านโนนสว่างค่ะเว้าผิดพ่อชัยบ้านโนนสว่างตำบลพรสวรรค์อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลนะคะ
เมื่อแกขามัน